ตอนนี้นะคะทุกคนเราจะพามาที่วัดบ้านนาเมืองวัดบ้านนาเมืองก็จะมีทางเข้าวัดเป็นพระสามเสียนนะคะเออใช่ไหมแต่าสามเสียนนะคะชื่อวัดสะระสารสุขนะตอนนี้นะเราจะลอดใต้ท้องช้างแล้วเพื่อเป็นสีมงคล เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเราก็จะเจอโบสนะคะโบสจะเป็นรูปเรือนะคะเรือสวยงามมากๆเลยสวยงามมากๆเลย Turn right then your destination will be on the right Head east then turn left Turn left then turn left